ดูโอ้ตายตายตาย
เสี่ยวเย่ แก กินยาเข้าไป
มีผู้สูงอายุกินยานอนหลับฆ่าตัวตายค่ะ
เสเสี่ยวไม่
อีกแปดนาทีรถพยาบาลจะมา ฝากดูด้วยค่ะฉันจะโทรหาครอบครัวแก
ตอนที่สิบ
มีผู้สูงอายุกินยานอนหลับฆ่าตัวตายค่ะ
เสี่ยวไม่
อีกแปดนาทีรถพยาบาลจะมา ฝากดูด้วยค่ะฉันจะโทรหาครอบครัวแก
สวัสดีครับผมเพิ่งได้รับการจองรถล่วงหน้า ไม่ต้องห่วงนะเช้ามะรืนผมจะไปรับคุณครับ
อย่าขยับ
ผมมีเรื่องปรึกษา คุณช่วยตัดเล็บหน่อยได้ไหม เออลืมมันไปเถอะ
ผอ.เสี่ยวเย่